การตรวจ deep tendon reflex deep tendon biceps reflex เพื่อประเมินเส้นประสาท cervical ที่ ห้า ที่ หก แปลผล normal reflex สองบวก การตรวจ deep tendon reflex tricep
อย่าเกร็ง
เพื่อตรวจประเมินเส้นประสาท cervical ที่ เจ็ด และ แปด แปลผล normal reflex สองบวก การตรวจ brachioradialis reflex ให้ผู้รับบริการงอข้อศอกทำเป็นมุมฉากและคว่ำฝ่ามือ เคาะบริเวณ tendon ของกล้ามเนื้อ brachioradial เหนือ radial styloid ประมาณ สามถึงสี่ เซน เป็นการตรวจประเมินเส้นประสาทคู่ที่ ห้า และ หก ของ cervical แปลผล normal reflex สองบวก ตรวจประเมิน knee reflex ผู้รับบริการนั่งในท่านั่ง ในท่าที่สบายเคาะบริเวณ patellar tendon สังเกตการหดตัวของกล้ามเนื้อ quadriceps และการเหยียดออกกระดกของปลายเท้า เป็นการตรวจประเมินเส้นประสาท cervical ที่ สอง และ สาม และ สี่ แปลผล normal reflex สองบวก
อ่าสบาย
Ankle reflex
สบายสบาย
เคาะบริเวณเอ็นร้อยหวาย Achilles tendon สังเกตการหดตัวของกล้ามเนื้อ Gastrocnemius สังเกตการเหยียดออกและกระดก
อ่าสบาย
เท้ากลับของปลายเท้าเพื่อตรวจประเมินเส้นประสาท sacral ที่ หนึ่ง และ สอง แปลผล normal reflex สองบวก